สิ่งที่ผู้ชายปรารถนาต้องการมากที่สุดไม่ใช่แค่รูปร่างกายภาพหรือสิ่งที่เป็นความสวยความงามภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่ผู้ชายโหยหามากที่สุดคือ ความรู้สึกที่เขารู้สึกว่า เขาได้รับการรักและยอมรับและชื่นชมจากคุณนั่นเอง คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่จะช่วยให้ความรักเนี่ยมันเติบโต Love grows where appreciation grows. ความรักเนี่ยมันจะเติบโตได้ ก็ต่อเมื่อความชื่นชม เห็นคุณค่าเติบโตไปด้วย พูดง่ายๆยิ่งชื่นชม ความรักยิ่งเติบโต เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังไม่ชอบการรู้สึกรำคาญ จงหา quality หรือคุณสมบัติที่ดีที่สุดในตัวแฟนของคุณในตัวสามีของคุณว่ามีอะไรที่ดีที่สุดในตัวเขาที่เราชอบและเรารักมากที่สุด ถ้าเราไปโฟกัสสิ่งที่เป็นสิ่งแย่มันจะยิ่งทำให้เป็นลบมากขึ้นนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณไม่ชอบนะมันจะยิ่งขยาย เพราะว่าเราไปโฟกัสตรงนั้น นี่คือความรู้สึกที่เขาโหยหามากที่สุด รู้สึกว่าเรารักยอมรับและ appreciate ชื่นชมในตัวเขาไม่ใช่รู้สึกถึงความดูถูกหรือความต่ำต้อยด้อยค่า เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้คัมภีร์ชีวิตคู่นะคะครูสอนไว้ในคอร์สชีวิตคู่ยิ่งอยู่ยิ่งรักนะคะ มีแบบ iSeminar และแบบ iAudio พิมพ์ใต้คอมเมนต์ หรือส่งไปที่ทีมงานรับราคาพิเศษจากคลิปนี้ด้วยรักนะคะทุกคน